ก็คงต้องพูดนะครับ แล้วก็ย้อนไปถึงสัมภาษณ์หลังจากที่จบเกมของเยอร์เกนคล็อปด้วยนะครับที่พูดถึงแบรดลีย์แล้วก็ เวลาที่ได้โอกาสลงสนามสักทีนะครับเท้าความไปตอน pre-season นะครับ เอาจริงๆแล้วผมก็เพิ่งทราบจากการอ่านหลังเกมนะครับอ่านแล้วก็ฟังนะครับที่คล็อปนั้นพูดถึงแบรดลีย์นะครับว่าเขานั้นให้ความหวังกับ เจ้าหนูวัย 20 ปีรายนี้มากๆ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้เติมแบ็คขวาเข้ามานะครับก็มองว่าแบรดลีย์อาจจะได้ แล้วก็โอเคครับมีทางด้านของโจโกอย่างที่ทราบดีอยู่แล้วว่าเล่นได้นะครับมันก็อาจจะคล้ายๆกับที่ตอนนี้คล็อปก็รอ โอกาสนะครับของสเตฟานไบเซติชเลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้เติมเบอร์ 6 อย่างจริงๆจังๆ แม้ว่าสุดท้าย ไปได้วาตารุเอนโดมาก็ตาม แต่ว่าหลักๆเราก็ใช้ทางด้านของ